สวัสดีค่ะพบกับไฮโลร่ำรวยเฮงๆนะคะ ก็วันนี้มีชุดมานำเสนอนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อสเกนห้าหุ่นครึ่งนะคะ ชื่อชุดว่าแก่ขึ้นคู่ สิบเอ็ด ไฮโล เดี๋ยวงานเป็นแบบไหนเรามาดูงานกันเลยนะคะ อันนี้ก็สามสามสี่นะคะ อันนี้ก็เน้นคู่เน้นสิบเอ็ดนะคะ เล่นได้ทั้งหน้าสี่และหน้าลายนะคะ อันนี้ก็คู่สองนะคะเดี๋ยวจะลองหน้าสี่เปิดฝานะคะ ตัวนี้เล่นได้ทั้งหน้าสี่และหน้าลายนะคะ ลูกค้า ออกคู่ออกสิบเอ็ดค่ะ ออกบ่อยนะคะ แต่ไม่ได้ออกทุกรอบ อันนี้ก็สิบเอ็ดนะคะ เล่นได้ทั้งหน้าสี่และหน้าลาย วางยังไงก็ได้ค่ะ สโลแกนของร้านเรานะคะ เขย่าไม่เป็นก็ออกค่ะ อ่า อันนี้ก็สิบเอ็ดนะคะ ก็เล่นได้ทั้งปิดฝาเปิดฝาค่ะ อ่า นี่นะคะ งานเป็นแบบไหนลูกค้าดูงานเลยค่ะ ตาตื้นนะคะ นี่นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อสเกนราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาสั่งได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สอง แปด หนึ่ง หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่แจ้งเลยค่ะ ไฮโลร่ำรวยเฮงๆ สวัสดีค่ะ